อาโยก็ขอสวัสดีชาวแม่พายทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Rec Room กันอีกแล้วนั่นเองอ่ะฮะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ดูการขยับปากที่คุ้นเคยนี่สิฮะ เออ อ่ะเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน อ่ะเรียบร้อยฮะ ก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองหลังจากห่างหายไปหลายเดือนมากเลยนะคะ ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนได้มั้งที่ห่างหายไปจากเกมนี้เลยเนาะ Rec Room นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของเกมนี้กันต่อเลยนั่นเองนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นอ่าเป็นการแนะนำ map เนาะ ในส่วนของเกมที่กำลังดังๆหรือว่าที่กำลังติดยอดฮิตในขณะนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะคะนั่นก็คือ FNAF หรือว่า Five Nights at Freddy นั่นเอง เป็นภาค Security Breach ที่เป็นภาคที่ได้เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่นั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าใน Rec Room เนี่ยจะมีด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแต่งตัวประมาณนี้นะคะ นี่เป็นไง แต่งตัวใส่ชุดสูทใส่หมวกคาวบอยนะคะคุณผู้ชม ไปลงในเกมเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวลืมระบบไปแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ต้องกดตรง play เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป search room นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรากดตรงค้นหาตรงนี้เลยนะคะ จะดูว่ามันมีด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเราเขียนไปว่า FNAF นะคะ อุ้ย FNAF วิ FNAF เกมเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห แต่ละอันนี้ก็คือแอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มีภาค Security Breach หรือเปล่า ขอหาดูแป๊บหนึ่งนะคะ FNAF Roleplay ก็มีเช่นกันอุ้ยนี่ไง FNAF Security Breach อันนี้คืออะไรอ่ะ FNAF Security Breach Costume เอ้ย เดี๋ยวเราจะลองไปดูไหมคุณผู้ชม อันนี้คือ FNAF Security Breach Roleplay เฮ้ย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะลองไปดูในส่วนของพวกตัว character กันก่อนไหมเออ เดี๋ยวเราไป join Public Room เลยละกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เข้ามาแล้วฮะ เฮ้ย ทุกคนโอเคอยู่นะ เฮ้ย โอเค แต่ว่าอ่ะสวัสดีใช่ชื่อมอนตี้หรือเปล่า นี่ดูดิ อันนี้เข้าไปได้ไหมไม่ได้นะคะ เราเนี่ยสามารถแต่งกายได้ อี คิว แต่ว่าพวกนี้คือเรา อี คิว ไปหมดแล้ว นี่ดูดิมีชิก้ากับเฟรดดี้เอ้ย เราแต่งเป็นเฟรดดี้ดีกว่า เรียบร้อยฮะอืมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเราต้องกดอะไรนะฮะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ตอนทางด้านขวามือเนี่ย คือเราเห็นแล้วแหละว่าเป็นเฟรดดี้เนาะ แต่ว่าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องเปิดอันนี้ก่อน หยิบกล้องอ่ะ หยิบกล้องทำไงอ่ะ ลืมไปแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ โอ้โห มือเฟรดดี้นะคะ ขออนุญาตเปิดแท็บแป๊บหนึ่งเนาะ ไปกดตรง backpack backpack หยิบกล้องขึ้นมาหน่อย use นี่แหละ เออ หยิบมานี่ นี่ คุณผู้ชม เฟรดดี้ฮะ <laughs> Glamrock Freddy นั่นเอง นี่ประมาณนี้เลยนะในเกม โอ้โห ในส่วนของตัวละครนี่ก็คือมีหลายตัวมากๆเลยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ถ่ายรูปสักช็อตหนึ่งไหมยังละกัน เก็บ F ก่อนละกันเนาะ เก็บไปก่อน เออ เก็บใส่ไว้ในกระเป๋า ทิ้งไปเรียบร้อยฮะ ไหนดูซิเข้ามาในตัวเกมเนี่ย ก็จะเจอในส่วนของตรงโซนนี้เลยนะคะ มี เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ชื่อ Music Man นะคะ นี่แล้วก็มีเจ้าตัวผู้ละครตัวละครที่เป็นหุ่น Animatronic นั่นเองจากเกม FNAF นะคะ ภาค Security Breach เนาะ ไหนดูดิ โอ้โห มีเวทีซะด้วยไม่ธรรมดานะคะดิเวทีเราสามารถอันนี้ได้หรือเปล่า กดตัว V นี่ไง เป็นไง เฟด <laughs> เฟรดดี้เต้นนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูมุมมองอย่างนี้แล้วกันเนาะ วิ่งไปเออ ขึ้น ว่าไง ดี เจ Music Man ฮัลโหล นี่อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเจ๋งมากๆ ก็คือในส่วนของเกม Rec Room เนี่ยก็มีในส่วนของพวกตัวละครจาก FNAF ด้วย เฮ้ย มานี่เลยไอ้เจ้าหมาป่า อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ายังไม่ได้ดูเกมภาคนี้นะ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ นี่ อ่า เป็นไง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน มาล็อกซี่ ใช่ไหม ชื่อล็อกแซนหรือล็อกซี่สักอย่างนี่แหละนะคะ มา เราลองกดตัวเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดกดตัว V นะคะคุณผู้ชม นี่ล็อกแซน นี่หน้าตาประมาณนี้เลย โอ้โห สกิลเอ็กเราโพสท่าเป็นท่าอะไรดี นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะโพสท่านี้ ได้ไหม เหมือนจะไม่มีท่าเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะคะ เป็นไง เฟรดดี้กับล็อกแซนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็มีแวนนี่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างเป็นแวนนี่ดู มาไอ้เจ้าแวนนี่ ชึบ ไหนดูดิ แวนนี่เป็นไงบ้าง นี่ <laughs> ไม่ธรรมดานะ ปั้นโมเดลได้แบบว่า เออ สุดยอดอยู่ คล้ายๆอยู่นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือมูนนี่ไปเป็นร่างเป็นมูนดีกว่า แปลร่างเป็นมูนอีกสักรอบนึง อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการ roleplay นั่นแหละเนาะ แต่งตัวให้เข้ากับที่เป็นหุ่น animatronic ภายในเกมนั่นเอง ไหนดูสิ นี่มูน ไหนดูหน้าตาหน่อย เป็นไง โอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดาเกมนี้ อ่ะโอเค โอเค ไหนอุ้ยอยากเป็นซันบ้างอ่ะ ว่าไงเจ้าซัน <laughs> อ่ะโอเค เราเอาไปเก็บที่เดิมดีกว่านะคะ ชึบ ถอดก่อน นี่แน่ อ่ะเรียบร้อยฮะ นี่ดูดิ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ map แรกนะคะ ที่เป็นในส่วนของ map ที่มาจาก FNAF ภาค Security Breach นั่นเองเนาะ ที่อ่าทางคนสร้างเกมได้ทำการสร้างเกมไว้นะคะ เป็นแฟนคลับอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ โอเค ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของเกมต่อไปเลยดีกว่า ที่เป็นของ FNAF ภาค Security Breach ละกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เข้ามาก็จะมีพื้นพรมแล้วก็มีเสียงด้วย นี่ โอ้โห โอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นเครื่องควบคุมนะฮะ นี่มีเฟรดดี้ด้วย ดูดิ สวัสดี มีมูน มีมอนตี้ มีเอ่อในส่วนของมันจะกำลังเกต <laughs> ที่กำลังเต้นระบำอยู่เหรอ เอ่อ อันนี้คือ Purple Guy นะคะ วิโอเค แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย แล้วเราจะแปลงร่างเป็นตัวพวกนี้ยังไง อ๋อ มีอันนี้คือหุ่นที่อันนี้อยู่ ชิก้า ทำไมแบนดี้เป็นเงี้ย <laughs> เราเป็นชิก้าดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราดูชิก้าหน่อย นี่เป็นไง เออยิงทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นแค่ชิก้าเองนะใจเย็นๆ stop stop ก่อนเลย stop ก่อนเลย โอ๊ยโอ๊ยทำไมต้องยิงแต่ชิก้า โอ๊ยโอ๊ย <laughs> แต่ก่อนอื่นเฟรดดี้เป็นไรอ่ะ <laughs> เฟรดดี้เป็นไรอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง ใครยิง นะฮะไหนดูหน้าตาของอันนี้ดูหน่อย Hey stop do stop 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 โอเค มีเฟ Fazer Blast ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูดิถ้าเราไปเอาตัวชิก้าไปเล่นด้วยดิ เราสามารถยิงได้หรือเปล่า มี Fazer Blast ให้อันนี้ด้วยนะฮะ เป็นมินิเกมที่เราเคยพาไปดูแล้วครั้งหนึ่งเนาะที่อยู่ในเกม Roblox นี่ก็ยิงจังเลย ยิงจังเลยฮะฮะ เดี๋ยวดูนี้มี Fazer Blast ให้เราอีกไหม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะ ให้ดูหน้าตาบรรยากาศประมาณนี้เนาะ โอเค เราไปตรงที่เดิมดีกว่า รู้สึกว่ามีใครจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวหุ่น animatronic ตัวอื่นบ้างหรือเปล่านะ แบนนี่อ่ะคือหน้าตามันแบบ <laughs> เออแปลร่างเป็นแบนนี่ดิ ทำไมมันดูแบบแปลกๆนะฮะ นี่ดูแบนนี่หน่อย นี่เป็นไงคุณผู้ชม แบนนี่ โอ้โห หน้าตา โอเค โอเคนะคะ โอ้โห โดนยิงกระโดดแล้วประเด็นคือ พวกนี้คือทำอะไรกันนะฮะ อ่ะ หมอบด้วย หมอบด้วย กด control เป็นการค้างนะในดูดิ เป็นไงฮะ แวนนี่หมอบนะคะ จังหวะนี้ โอเค อยากแปลงร่างเป็นตัวอื่นบ้างอะโอเค ไหนดูซิหน้าตาตัวอื่นนี่เป็นยังไงนะ อย่างไอ้เจ้ามูเนี่ย คือหน้าตามันเหมือนเลยคุณผู้ชม ในแบบนี้นะ ดูใกล้ๆหน่อย นี่ประมาณนี้เลย เอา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  <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูอีกสักแบบหนึ่งแล้วกันเนาะที่เป็นของ FNAF ภาค Security Breach ละกัน อ่ะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของ
Another new update has released. We have released the daycare Roboware.
เกม ที่เป็น อ่ามาจากเกม
Go to the right,
FNAF Security Breach อีกสักแบบหนึ่งนะคะ
daycare is a A I horror map. Go to the left and select the daycare room.
สวัสดี สวัสดีฮะ robot โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าแบบนี้เป็นยังไง ว่าไงเฟรดดี้ ไหนดูดิ นี่เฟรดดี้แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย โอเค แล้วก็ตอนนี้จะมีชิก้าด้วยนะคะ สวัสดีชิก้า ฮัลโหล เหมือนมีการมองเราด้วยนะ แอบร้อนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวดูซิประตูเนี่ย จะมีประตูไป daycare นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Freddy's Showroom Stage Control Pizzaplex Lobby Daycare อาร์ พี Roleplay นะคะ แล้วก็ Pizzaplex Main Roxy Showroom เฮ้ยแต่เราไปลองดูห้องของ Freddy ดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเปิดประตูบ้านเข้าไปเลย อ่า โอเค เข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอกับห้องนะคะ ที่เป็นห้องของ Freddy น่าจะเป็นของในตัวเกมว่าไง Freddy เก้าสิบเก้าบาท ไม่มีเงินนะฮะนี่ดูนี้อุ้ยโอเคเลยนะ ตอนนี้ก็จะไปตรง Pizzaplex Main ต่อ ชิก้าอย่าทำอะไรเรานะ ทำไมประตูห้องเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค เข้ามาก็จะเจอกับชิก้านะคะ โอเค แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวล็อกซี่ เข้าได้ไหมเฮ้ย เข้าได้ นี่ไง โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยฮะ เอ้ย ขึ้นไปได้เหรอ ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย ไปดีกว่า โอ้ย เกมยังมีแบบอย่างนี้ด้วยเหรอ ก็เมื่อกี้ก็คือตกใจอยู่เหมือนกันนะคะอะไรดี อ่ะ โอเค โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแมปที่เป็นเกมที่มาจากภาค FNAF ภาค Security Breach เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสักห้องแล้วกันเห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่ก็คือ Daycare นั่นเอง อ่ะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องเข้ามาตรงโซนนี้ก่อนเนาะ เป็นตรงโซนที่ต้องมาตรง Pizzaplex Main แล้วคือจะมีหุ่นพวกหุ่นยนต์บอทพวกนี้ทำการเคลื่อนที่ได้ด้วย นี่เข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะคะ โอเค เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ มูนเหรอ ว่าไงเจ้ามูน เอ่อ เก้าสิบเก้าบาท โอเค ก็คือถ้าอยากจะ roleplay เป็นนะคะ ก็ต้องซื้อด้วยนะคะ ในเกมนี้นะ เอ้ย ในแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค เอ้ย อันนี้ก็อะไร Fast Pass Fast Pass นะคะ จะต้อง โอ้โห ต้องใช้เงินเช่นกันเนาะ โอเค อันนี้ก็เหมือนจะเป็นตรงโถงหลักนะคะทุกคน นี่โถงหลักถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคทุกคนมาเข้ามาใน daycare แล้วนะคะ โอ้โห มันแหลกๆนะเนี่ย สวัสดี นี่คือเราอยู่ใน daycare นะที่เป็นอัปเดตใหม่เนาะ โอเคโห นี่เราสามารถเล่นได้หรือเปล่า ข้ามไปได้เลย ไหนดูที่ซันกับมูนอยู่ไหนอะนี่ไง มูนสวัสดี นี่คือเจ้ามูนนะคะ อุ๊ย เราสามารถ อี คิว ได้เลยเหรอ นี่แน่สวมใส่เป็นมูซะเลยสิครับ ไปดูดิ นี่เป็นไงคะ มีพวกแบบกลไกอย่างนี้ด้วยเนาะ เป็นหุ่น animatronic นี่เป็นไง โอ้โห very good นะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะต้องมีซันด้วย นี่ไง สวัสดีเจ้าซัน ยังไม่ได้ไปล่าเป็นซันเลยนะคะ เฟรดดี้สามารถอันนี้ได้เลยหรือเปล่า ต้องใช้เงินอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าไปซันกับมูนี่น่าจะฟรีหรือเปล่า ก็สิบเก้าบาท อ้าว อ้าว โมใช้ฟรีก็เหรอในแบบนี้นะคะ ก็ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยละกันนะคะ ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้เลยเนาะ ให้มาดูคร่าวๆนะ บอกเลยนะคะว่าแบบที่ทำมาจากเกม FNAF ภาค Security Breach ของทางเกม Rec Room เนี่ย มีเยอะมากๆ สามารถมาหาเล่นมาดูกันได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะเล่น แบบอื่นๆก็มีเช่นกันนะ มีหลากหลายมากๆเลยสำหรับเกม Rec Room นะคะ ที่ให้เราเนี่ยไปสำรวจในส่วนของแมปต่างๆเลยเนาะ ที่ทุกคนเนี่ยได้ทำการสร้างเอาไว้นั่นเอง อ่ะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์เกมเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปเลย บอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบน พี ซี Xbox วี อาร์ และก็ในส่วนของทางบนมือถือก็เล่นได้เช่นกันเนาะ สามารถมาเล่นกันได้เลยนะคะ เออ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะมากดติดตามเรานะคะ ก็สามารถมากดติดตามกันได้เลย เดี๋ยวกดแท็บให้ดูก่อน อ่ะ ชื่อเราชื่อนี้เลยนะคะ ก็สามารถมากดติดตาม follow กันได้เลยนะคะคุณผู้ชม อืม อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม